ทำอะไรกันสองสาว
ปลูกดอกไม้เนี่ยเห็นไหม
อยู่พอดีเลย
อ้าวคนสาวก็ต้องมาหาคนสาว
ใช่ไหมอ้าวกินข้าวกินปลาเออกินข้าวกินปลาหรือยัง
โอ้ยหีอ้าวอ้าว
ยังอีกค่ะ
ได้อะไรกินวันนี้
ที่ไปกินยังเข่า
กินผัดไทยแล้วมั้ง
ไม่กินข้าวกินอะไร
มันยังมาถึงเวลา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านลับตรงไหนวะแก้ว
ฮะ
สองทุ่มสามทุ่ม
ร้านลับ
สระแก้วไง
อยู่ตรงไหนอะลูก
ตรงซอยตลาดไง
สาธุขอให้ร่ำให้รวยเลยลูกเด้
ตรงซอยตลาด
ขอบคุณมาก
อ
สาธ
คิดุจังใดให้สมความปรารถนา
เดือนนี้ได้กี่รถ
สาธุ
เดือนนี้ได้กี่คัน
ร้อยกว่า
ป๊าดสองผัวเมียเหรอ
<laughs> ทั้งโชว์รูม
เจ้าของอ่ะ
เจ้าของนับยอดโชว์รูม
อ๋อ
ไม่ต้องมานับยอดตัวเอง
แล้วตรงนี้ล่ะออกบ้างไหม
ฮะ ออก ออกอยู่เรื่อยเนี่ย
เป็นรถ
ออกอยู่เรื่อยเนี่ย
ตอนแรกคืออยู่
ไปหาคนมาซื้อสิ หาคนมาซื้อจะได้ได้ค่าแนะนำ
อีหลีเนาะ
เออ แล้วนี่ของใครนี่คือทำแปลนแท้
เอาก็ของยายดำติ
แล้วยายดำปลูกอะไร
ปลูกกล้วยบ่เห็นบ่น่ะ
โอ้ เอาเอาดีดีดี
ยายดำน่ะบ่มักหก
อ่าดี
เอ๊ยยายดาว่าจะถามอยู่เห็นโพสต์ขายอะไรนี่นะแก่แล้วนี่ไม่ไหว
เอาอะไร อยากได้อะไรกดจิ้มลิงก์ได้เลย
จักสิซื้อมาไว้หมองใดไว้รถ
<laughs> ไปแล้ว สาธุ